FELET NANO FASTEX LT ไม้แบดมินตันสาย all round สีดำดูพรีเมียมจากทางแบรนด์ Felet วัสดุเขาทำมาจาก High Modulus Graphite บวก 30 ทัน nano Science น้ำหนัก 4U หัวไม่หนักมากนะคะ balance point อยู่ที่ 290 ขึ้นเด่นได้สูงสุดถึง 36 ปอนด์เอาไปลองเรียนแบดดูนะคะก้านเด้งส่งแรงดีเลยค่ะ อันนี้เป็นลูกงัดแบบดึงจังหวะนิดนึงนะคะ แล้วก็ค่อยงัด เอาไปลองตีเกมกับเพื่อนนะคะ หน้าไม้เขาเทคโนโลยี Fastech Frame คือหน้าไม้เขาจะกลมๆแคบนิดนึงนะคะ ช่วยให้เหวี่ยงไม้ได้เร็วขึ้น ก็จะทำให้หน้าไม้ไวขึ้นนะคะ จุดเด่นที่รู้สึกได้เลยก็คือก้านนะคะ ก้านเป็นก้านกลางๆนะคะ ก้านเล็ก 6.8 มิลลิเมตร slim shaft รู้สึกว่ามันนุ่ม ดีดเด้งส่งแรงดี ลูกเซฟ ลูกงัดทำได้ดี ลูก control ก็โอเค แต่ก็รู้สึกว่าไม้จะหัวเบานะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากตบหรือว่าดาดพุ่งๆ ให้ลูกมีน้ำหนักเนี่ย ต้องใส่ข้อมือนิดนึง โดยรวมๆแล้วก็ถือว่าเป็นไม้ที่คุ้มราคาทีเดียวค่ะ เพื่อนๆ คนไหนกำลังมองหาไม้สาย all round ก้านดีดเด้งสีดำดูพรีเมียม ลองดู FELET FASTEX LT นี้ได้เลยค่ะ